สวัสดีค่ะทุกคนปูเองนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ปูก็กำลังล้างจานนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยค่ะในบริเวณครัวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมนะคะกำลังจะทำ อาหารเย็นนะคะ ก็ เดี๋ยวขอเวลาปูทำความสะอาดเนี่ยค่ะพวกนี้แล้วก็ล้างจานเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวปูจะมาบอกนะคะ ว่าอาหารเย็นวันนี้ปูจะทำอะไรกินนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ปูก็ล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็ถึงเวลาที่จะมาทำอาหารเย็นแล้วนะคะสำหรับอาหารเย็นวันนี้นะคะ ปูก็จะเป็นแบบว่าทำอะไรง่าย ๆนะคะ คือบอกก่อนเลยนะคะ ว่าอันนี้เป็นที่แบบที่เรากินกันจริง ๆ เลยนะคะ แบบเป็นชีวิตจริงๆของเราเลยนะคะ ก็คือว่า สำหรับอาหารเย็นวันเนี้ย มีไก่นะคะ เมื่อวานปูทำไก่อบ ก็เหลือนะคะ ปูก็จะเอานั้นเป็นอาหารเย็นนะคะ ซึ่งไก่อบเนี่ยมันสามารถกินตอนร้อนแล้วมันก็กินตอนเย็นได้ด้วยนะคะ หรือที่เขาเรียกว่า cold meat นะคะ ก็คือว่า กินร้อนก็ได้กินเย็นก็ได้นะคะ เดี๋ยวปูจะให้ดู นี่นะคะปูเอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ จากเมื่อวานนะคะ เนี่ยมันก็เหลือนะคะ เดี๋ยวก็ตัดนะคะ ตัดมาเดี๋ยวคุณพ่อบ้านเขาก็จะกินอันเนี้ยนะคะ เป็นอาหารเย็นเพราะว่า มันเป็นหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนเนี่ยส่วนมากเขาจะกินกันเป็นแบบว่า cold meat นะคะก็คือว่า เวลาที่เราอบไก่อบหมูอบแกะอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรากินตอนร้อนๆเมื่อวานนะคะ แล้วเราก็แช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็เอาออกมาจากตู้เย็นเลย แล้วก็เอามากินแบบเย็นๆเลยค่ะ เขาเรียกว่า cold meat นะคะ ก็เนี่ยนะคะเป็นไก่ อบนะคะ ที่เหลือจากเมื่อวานนี้ก็พอสำหรับ เสิร์ฟหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านปูก็จะกินอะไรกันแบบนี้ค่ะ ก็คือไม่ได้กินอะไรหรูหรามากมาย แล้วก็พยายามแบบไม่ทิ้งของนะคะ จะกิน ก็อันนี้ก็คือเป็นของคุณพ่อบ้านนะคะ แล้วก็กินกับอันนี้ กินกับโคสลอนะคะ โคสลอปูก็ทำเมื่อวานเนี่ยนะคะ เนี่ยทำใส่กล่องเอาไว้นะคะ โคสลอก็เหมือน KFC อะค่ะ แบบนั้นนะคะ โคสลอก็มี เดี๋ยวให้ดูนี่ นี่นะคะ มีเป็น ผักอะไรนะกะหล่ำปี มีกะหล่ำปีแครอทแล้วก็ หอมหัวใหญ่นะคะ สับผสมรวมกัน แล้วก็ปรุงรสเกลือพริกไทยนิดหน่อย แล้วก็ใส่มายองเนสนะคะ สำหรับสูตรของปูปูจะใส่ครีมไปด้วยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันก็จะแบบจะอร่อยนะคะ อร่อยมากยิ่งขึ้นเนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือนะคะอาหารของคุณพ่อบ้านนะคะ ได้แล้วค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เดี๋ยวปูก็จะทำอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เดี๋ยวจะแชร์กันนะคะ เป็นเมนูนี้ วันนี้ปูไป ร้านค้ามานะคะ ไป ซื้อของนิดหน่อยก็คือ แล้วไปเห็นเนี่ยค่ะ เป็นหอยแมลงภู่แล้วปูก็อยากกินนะคะ นี่เป็นหอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์แท้ๆเลย ยังเป็นๆอยู่เลยนะคะ ก็คือ ที่นิวซีแลนด์เนี่ย หอยแมลงภู่ก็ เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นหอยแมลงภู่เป็นเมืองของหอยแมลงภู่นะคะ ก็คือหอยที่นี่จะคุณภาพดีแล้วก็ จะขายแบบสดๆอย่างนี้เลยนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทุกที่เลยค่ะ ทุกที่เลยก็จะมี หอยแมลงภู่สดๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราเลือกแบบเลือกเอาเองเลยค่ะ จะเอาอันไหน สดๆตัวเป็นๆอย่างเงี้ยเลยนะคะ ก็จะมีทุกซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ ก็เนี่ยเดี๋ยวปูจะกินเป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดมันนิดหน่อยทำความสะอาดตรงฝามันเนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นปูจะทำเป็น อบชีสนะคะ แล้วก็คุณพ่อบ้านเขาจะได้กินด้วยได้นะคะ ตอนแรกจะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ก็อยากให้เขากินด้วยนะคะ ก็เลยทำเป็นอบชีสปูก็กินได้ด้วยเขาก็กินได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาทำหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อบชีสนะคะ <laughs> สดๆเลย โอเค เดี๋ยวต้องทำความสะอาดเปลือกมันก่อนค่ะ เนี่ยนะคะ มันก็จะแบบสวยงามน่ากินนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น เราใส่เป็นอะไรนะ สับปะรดนะคะ เราใส่สับปะรดด้วยนะคะ สับปะรดก็จะเป็นแบบที่เป็นป่นๆก็ได้นะที่เขาเรียกว่า crush นะคะ crush pineapple หรือว่าจะเป็น pieces อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือว่าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ปูจะใช้เป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเพราะว่ามีอันนี้นะคะอยู่ใน pantry นะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเอามาตั้งแล้วก็เดี๋ยวปูจะใส่น้ำนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำของเนี่ยพวกหอยเนี่ยมันก็จะออกมานะคะ เดี๋ยวพอแค่ฝามันเปิดอะปูก็พอแล้วไม่ต้องเอาสุกมากนี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ก่อนจะต้มนี่ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ค่ะใหญ่มาก เพราะว่าหอยหน้าร้อนจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ หอยตัวมันจะใหญ่นะคะโตเร็วนี่ อุ้ย ให้ดูอีกอันนึง นี่นะคะ นี่แค่นี้พอ เปิดไฟ ก็เดี๋ยวปิด อ๋อไม่ใช่ ปิดฝาไว้ แค่นี้ ให้หอยของเรานะคะ เปิดก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าปูจะทำยังไงกับหอยเราต่อไปนะคะ
Too much, darling?
Not too much.
Mm-hmm. I had a big for your lunchtime.
ตัวที่อยู่ข้างล่างอย่างนี้นะคะ ตัวอยู่ข้างล่างมันก็จะเปิดก่อน อุ้ย ออกมาแล้ว อุ้ย เราต้องเอามันกลับเข้าไปใหม่ <laughs> เพราะว่าเราต้องให้มันอยู่ในฝานะคะ ปูคิดว่าปูจะทำไม่หมดอันนี้นะคะ เดี๋ยวบางอันปูก็จะแกะแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าปูก็ยังไม่ค่อยหิว แล้วก็คุณพ่อบ้านบอกว่า ของเขาก็แบบไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะวันนี้ นี่ใส่อันนี้แล้วกัน จริงๆ อันนี้มันเป็นถาดพิซซ่านะคะ อันนี้อันที่มันสุกเยอะเกินไปนะคะ มันก็จะเนี่ยค่ะ ตัวมันก็จะหดลงเยอะ How many do you wanna eat, darling?
None.
You full?
I got before that's my chicken.
Are you still full from your lunch?
Yeah. A big lunch.
So I'm not gonna cook much then. I cook like six, maybe 1, 2, 3, 4.
I got my dinner already.
Hmm?
My dinner's over here already somewhere.
Yeah.
See the fattest little oysters I've ever seen. Oh, mussels.
I think I eat six.
When do the rest of you open there?
Gonna freeze them. Like open them and freeze them.
Can't now.
Open them and yeah, like that. And freeze them like this.
I'll take them out of the shell to freeze them.
No, so it look nice.
เนี่ยนะคะปูคิดว่าเดี๋ยวปูจะทำแค่6อันก็พอนะคะเพราะรู้สึกว่าปูจะกินคนเดียวแล้วล่ะค่ะเพราะว่าคนพ่อบ้านเขาบอกว่าเขายังอิ่มจากอาหารกลางวันอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ ก็6อันก็พอแล้วค่ะสำหรับปูเพราะว่ามันเยอะนะคะเนี่ย เพื่อนๆอาจจะคิดว่าไม่เยอะนะคะแต่ว่า6นะคะ6ตัวแต่ว่าตัวมันใหญ่นะคะเนี่ยอิ่มนะคะ โอเคเดี๋ยวอันที่เหลือปูก็จะแกะเหมือนกัน แกะมันแล้วก็เดี๋ยวปูจะเอาใส่ ช่องฟรีซไว้นะคะ เป็นฟรีซไว้แล้วก็ วันหลังเราก็ค่อยเอามาทำแบบนี้ค่ะ หรือไม่เราก็เอาไปทำเป็น ยำอะไรก็ว่าไปนะคะ อาหารสไตล์ไทยๆเรานี่ เดี๋ยวปูจะเอาไปแช่เย็น นี่ก็ดึง ข้างในออกนี่ นี่นะคะประมาณนี้ ตัวอ้วนเลยค่ะ อันนี้สุกเยอะเกินไปค่ะสุกเยอะเกินไปตัวมันก็จะหด เมื่อกี้ปูคือลืมกดปุ่ม record นะคะก็เนี่ยเดี๋ยวปูพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะว่าชีสเนี่ย ปูใช้เป็นมอสซาเรลล่านะคะวันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีชีสอะไรก็ใส่ไปได้เลยค่ะจะเป็นเชดดาร์ชีสก็ได้หรือว่าจะผสมกันระหว่างมอสซาเรลล่านะคะอันนี้เป็นมอสซาเรลล่าระหว่างมอสซาเรลล่ากับเชดดาร์ชีสก็ได้แต่ว่าวันนี้ปูมีเป็นมอสซาเรลล่านะคะปูก็จะเลยจะใส่ เป็นมอสซาเรลล่าไปนะคะเนี่ยก็ใส่โรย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 ไปเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเมื่อกี้ปูลืมกดปุ่ม record ค่ะนี่ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่เป็นในเตาอบนะคะ ใช้ฟังก์ชัน grill นะคะก็คือว่าย่างข้างบนให้มันสุกเท่านั้นเอง โอเคไปทำกันเลย เนี่ยนะคะ ดูแบบ close up นี่น่ากินแล้วนะคะอันนี้ยังไม่ได้ย่างเลย เนี่ยนะคะเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวปูก็จะเอาไปใส่เตาอบนะคะ grill นะคะใช้ฟังก์ชัน grill นะคะประมาณสัก10นาทีก็น่าจะโอเคแล้วค่ะหรือว่าแอบดูก็ได้ว่าถ้าเกิดว่าชีสข้างบนมันเป็นแบบเกรียมๆนิดนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวปูจะเอาไปเข้าเตาอบเลยค่ะ ระหว่างรอก็ ล้างหม้อล้างจานรอไปนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูเอาแค่นี้พอนะคะกำลังแบบนี้ ไม่ต้องแบบมากนะคะ ไม่ต้องแบบกริลมาก ไม่ต้องให้มันเป็นไหม้มากนะคะ เนี่ย
Hello.
ประมาณนี้แหละ โอเคละ
Where you going? Hey? Where you going?
ใส่จานเลย
Where you going? Here. See?
ชีสยืด
Hey? Oh, you're slipping down.
เนี่ยนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หอยแมลงภู่อบชีสของเรานะคะ เนี่ยตัวชีสนะคะ มันก็จะแบบเกรียมๆข้างบนแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยแค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็กำลังพอดีเลยค่ะ แล้วก็ชีสมันกำลังยืดๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ เสิร์ฟเลย เนี่ยนะคะ หอยแมลงภู่อบชีสของเรานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกินแล้วนะคะชีสมันก็จะยืดแบบนี้ ต้องใช้ส้อม นี่นะคะ มันต้องร้อนแน่ๆเลย นี่ มันยังร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งถามว่าคุณพ่อบ้านอยู่ไหนเขาก็กินเนี่ยค่ะ นั่งอยู่ตรงข้ามเนี่ยค่ะ คือคุณพ่อบ้านเนี่ยเขาไม่อยากออกกล้องนะคะ ก็เลยตามใจเขา ก็ไม่ได้บังคับเขานะคะ แต่บางทีเขาอยากออกเองเขาก็ออก ชิมแล้วนะคะนี่เต็มปากหอยแมลงภู่กับสับปะรดมันจะเข้ากันนะคะ แล้วก็สับปะรดกับชีสก็จะเข้ากัน จะใส่ยังไงเนาะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวปูก็จะขอตัวไปกินที่เหลือให้หมดก่อนนะคะ ก็ได้สูตรกันไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากทำตามนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ไม่ยากแล้วก็ได้ผลเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกปูด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะปูลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ปูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย